ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณก็อยู่กับเจเจ StrayCatt นะคะ แล้วก็เกม Party Animal ไม่ต้องใช้เมาส์หรอเกมเนี้ย <laughs> ดูจากสภาพดิ มันหันได้สุดแค่นี้ถูกไหม ถูกเนาะ อ่ะ ไป
You see that wee thingy that just popped out?
เดินมาเถอะ
That is the stamina bar. You need stamina to run, attack, climb, or carry things around. Better keep good track of it at all times.
เขากำลังสอนเราเล่นอยู่นะ
Okay, now, run across the room. Go, go, go.
Go go go.
Jump over the gap. A little run-up lets you jump further.
โอเค space bar เพื่อจับ เฮ้ย ได้อยู่
You can grab everything in the game.
โอ้ย
Pick up the green cube thing.
<laughs> นอนทำอะไรเนี่ย โอ้ย ของแตก เดี๋ยวมันหยิบได้ไหม มันไปตรงนู้นแล้ววะ มา หยิบ มาสิ เดินมานี่สิ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาอมยิ้มนั้นไปด้วย มา เดิน หยิบอมยิ้มนะ ไม่ได้หยิบกล่องนะ วางอันนี้ก่อน <laughs> วางอันนี้ก่อน แล้วเราก็ไปจับอันนี้มา
Try.
อ๋อ อย่างนี้ ภาพมันก็มีสอนอยู่ เออ จับอีก แล้วก็เปลี่ยง ไม่ใช่ จับ จับ
You see that punching bag?
เฮดบัก เฮดบักคือยังไงวะ อ๋อ 2 3 4 5 ยังอะ
Oops, sorry, forgot.
เดี๋ยวนะ รัน รัน แล้ว โอ้ย เสา เฮ้ย โอ้ เดี๋ยว นาจูบเสาอีก เฮ้ย บอกให้กระสอบทรายมันยืนนิ่งๆดิ เมื่อกี้เราทำอะไรวะ มันให้กดค้างนะ อ๋อ
To pick up weapons, you'll need to align.
โอเค ถ้าวิ่งแล้วกดค้างมันก็จะเป็นอย่างนี้
Pick up the lollipop.
ไม้อมยิ้มเจเจ ให้เอาไปตีเหรอ คือ
Truly spectacular.
ถามว่าเขาสอนเราจำได้ไหม ก็นิดนึง นี่ให้กด spacebar แล้วก็ อ๋อ อ๋อ กดค้าง อุ้ย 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 มันจะต้องกดค้างหรอม ถึงแล้วอุ้ยถึงแล้ว
Look how far you've come.
เฮ้ย
I'm proud. I truly am.
อะไรอะ
Now,
<laughs>
I want you to go down there and beat the crocodile.
เฮ้ยเป็นคู่ เต้นเหรอเฮ้ย
KO. Now, throw him off.
อ้าวอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็ต่อยแค่หมัดเดียวเอา เฮ้ยอย่า <laughs> คงจะได้เจอกันชาติเนี้ยโอ้ได้ทีเดียวใหญ่ได้เดียวใหญ่โอ้ ไอ อ้าว อุ้ย
<laughs> That was not too bad at all, was it?
ได้ แล้ว
You can go to the next room
ไป จ้า
whenever you're ready.
เดี๋ยว <laughs> เอาเรานึกว่าเรานะเมื่อกี้เอาเราไม่ได้ คือเรามาดูเขาแก เราไม่ได้เล่นเลยแต่เรามาดูเขาอ๋อนี่คือปืนถูกไหม แล้วยังไงต่อโอ้ยปืนมีอะไรน้ำใสๆโอ้ยยิงหนึ่งเอาจ้าแข็งจ้า ยิงหนึ่งยิงเอายิง กระต่ายกับฮิปโปเหรอวะ อันนี้บังคับยากนะเว้ยเอาจริงๆ <laughs> แข็งอีกแล้วอ๋อแข็งค่ะอมยิ้มเลยแม่เอาเดี๋ยว ยิงกระต่ายยิงไม่โดนโอ้โหเรียกได้ว่าจุกโอ้โห โดนอยู่ดี จังหวะนี้คือโดนกระต่ายยิงทำไมเลือกอาวุธมาแค่สองอัน <laughs> แข็งในขณะที่กำลังกระโดดอยู่เลย โอ้ยชนะ เอ้าเดี๋ยวนะ เจ๊เอ้าเดี๋ยวทำไมมันมีหลายคู่หลายอะไรอย่างเงี้ย เจ๊จะเลือกโฟกัสใครน่ะนี้อุ้ยมีกระต่ายทองด้วยแก เดี๋ยวฉันโฟกัสใครดี คุณแรดคุณแรดเอ้ยอยากโฟกัสกระต่ายทองได้ไหมอ๋อนี่หมา โอ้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 เป็ดมีเป็ดด้วยมีเป็ดทองด้วยนะไม่มีโอ้ยมีบีเวอร์ด้วยว่ะเมื่อกี้ตัวบีเวอร์ปะวะโอ้หมาสีชมพูว่ะ ตรงนี้เขามาจัดการกันสองคน แล้วยังไงต่อ ปึ๊บโอ้โหหมาถือธนูอยู่เป็ดนี่คือมัวซัว <laughs> เป็ดโอ้ย กระต่ายนี่คือโอ้โหกระต่ายนี่คือเหวี่ยงอมยิ้มน็อกสองจ้า เหวี่ยงโอ้โหกระโดดรอดพอดีแล้วอย่างไงเหวี่ยง ยังไงหมาชมพูนมชมพู อยู่ดีๆก็เป็นลม <laughs> เฮ้ยเหลือสองมันก็จบแล้วปะวะ เหลือสองยังไงเหวี่ยงเหวี่ยงโอ้ยไม่โดนโอ้โหรอดไปอีกโอ้ยไม่โดนอีกโอ้โหเรียกได้ว่าพลิ้วพลิ้วโอ้โหพลิ้วเอาอย่างนี้โอ้ ไม่รอด เฮ้ยอยู่ดีๆก็จับเอาไอ้ที่ปั๊มห้องน้ำมา เฮ้ย อยู่ดีๆก็มี ระเบิดแก โอ้แรดแรดโอ้แรดไปแล้วจะหนึ่งมีรอบสี่ เฮ้ยไอเอ้ยมีไม้เทนนิสด้วยว่ะมีไม้เทนอุปกรณ์มีไม้เทนนิสนะคะแล้วก็มีอ๋อตรงนี้จะล่วงจะล่วงอย่างไงจะล่วงอย่างไงจะล่วงอย่างไงกระต่ายไม่ยอมให้เป็ดขึ้น ไม่ยอมจริงๆป้าเขาให้ โอ้โห โอ้ยคุณแรดเกี้ยวกาดมากอ่ะโอ้ดูดิ เวียงโอ้โหเวียงโอ้ยเวียงทีได้สองจังหวะนี้มาอีก เวียง เวียงโอ้ คราวนี้เป็นฝั่งที่บีเวอร์เป็นคน <laughs> บีเวอร์โคตรเกี้ยวกาดดู เอาว่ะอันดับ เอา <laughs> อาวุธโดนหน้าตัวเองก็คือล้มด้วยเหรอวะโอ้โห ดูไม่ทันอันนี้ที่เอาที่ปั๊ม <laughs> เอาที่ปั๊มห้องน้ำไปดูดลูกตา อย่างไงอะนะเฮ้ยมันหลุดหรือยังยังไม่หลุดตัวโอ้น่าสงสารน่าสงสารเรียกยังไงต่อเฮ้ย โอ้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 พยายามดิ้นโอ้เด็ดโอ้ตกเลย เอ้า ก็ตกตามไป <laughs> นัว เอาว่าบีเวอร์กับหมาชมพูอะเอาว่าบีเวอร์อยู่แล้วยังไงต่อจับโยน ไม่โยนไม่โยนฮึ เอ้ยไอหมอกนี่คือมันใช่หมอกพิษถูกก็ได้ ล่วงไปเองเฉย เฮ้ยโอ้โอ้บีเวอร์ตายจ้าเหลือสองอย่างไงตอนนี้หมาชมพูได้เปรียบมากเลยนะคะพี่เหมียว ยกเว้นแต่ว่าตัวเองจะก้าวพลาดแล้วก็คือหล่นไปเองนะ หมาชมพูชนะเด้อ ไอ้แรดนี่คือยิงมั่วซั่วเลยแต่โดนมีปืนแล้วมันเหนือว่ะมีปืนแล้วมันเหนือ เอาว่ะโอ้โอ้ประชิดตัวไม่ได้เด้อ โอ้โห โอ้ยตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย คุณแรด คุณเขามีเหนืออำนาจจริงว่ะ เฮ้ยเอาว่ะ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  คุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> บีเวอร์แม่งโคตรเอาอะเฮ้ยเขาพยายามยิง เขาพยายามยิง <laughs> คือคิดว่าจะเนียนกับใบไม้เหรอวะเฮ้ยเอาจระเข้พยายามจะประชิดตัวพยายามประชิดตัวแล้วยังไงต่อโอ้ยโดนจ้า เฮ้ยโอ้โดนช็อต ไอปืนสีเหลืองนี่คือปืนช็อตไฟฟ้าถูกไหมแล้วก็มีหน้าไม้ถูกโอ้ยสุดจัดคุณแรดข้างบนนี่คือเขาขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะทำอะไรเรียกได้ว่าให้ทุกคนต่อสู้ไปก่อนเพื่อที่จะตัวเองจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะไม่เสียแรง ดู <laughs> อ๋อถ้า ยิงไปเองแล้วคือโดนเองก็คือช็อต อย่าเผลอโดนไปเหยียบไอ้นี่นะเดินไปเหยียบปืนช็อตไฟฟ้านะไม่ใช่ปืนช็อตดิลูกกระสุนมันนะถ้าโดนก็นั่นไงถ้าโดนอ่ะก็คือจะโดนเฮ้ย แล้วเขามาทำอะไร คืออะไร เดี๋ยว อ้าว ก็คือตาย ตายเอง <laughs> โอ้โห รอบๆเลยอ่ะ โอ้เรียกได้ว่าตอนนี้คือกระต่ายสีทองนี่คือมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วเขาไม่เหมียวเขาถือปืน ช็อต ซึ่งตรงนี้ปืนช็อตเยอะมากหมายถึงกระสุนนะดูดิ โอ้โหว่าจิตใจของกระต่ายทองนี่ทำด้วยอะไรเนี่ย <laughs> แรดถึงกับแบบลงมาตายข้างล่างดีกว่านะคะพี่เหมียว เอาว่าบิเวอร์พยายามที่จะสู้นะคะพี่เหมียวบิเวอร์พยายามที่จะสู้แต่ว่าจระเข้นี่ <laughs> คือหลบไปอยู่ตรงนั้น ไม่รู้ว่าเขายิงแบบเล็งหรือเปล่าเอาโอ้โหหมาถีบหน้าเลยจระเข้เนี่ยถอดสร้อยแล้วก็ถอดแว่นตาออกมาสู้เป็นอาวุธได้นะ <laughs> เอาสร้อยมาเป็นอาวุธได้นะตามจริง เฮ้ยเอาว่า เหลือ อย่างไงโอ้เดี๋ยวโอ้โหจัดจ้าดเลยจระเข้ โอเคสำหรับเกม Party Animal นี่ค่อนข้างที่จะ เล่นได้หลายคนนะคะพี่เหมียวจะได้ไม่แน่ใจไม่ได้นับด้วยเมื่อกี้ว่ามันมีกี่คนน่าจะ8คนขึ้นหรือเปล่า แล้วก็มีสู้กันหลายรอบมากมีทั้งอาวุธให้เล่นอะไรอย่างนี้แล้วก็เกมก็น่ารักดีนะคะตัวเกมน่ารักมากหวังว่า เพื่อนๆจะชอบกันนะคะพี่เหมียวแล้วก็ไปหาลองเล่นกันดูได้นะคะพี่เหมียวสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่เหมียวสำหรับ คลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะพี่เหมียวโอเคไว้เจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย